เออ
โอ้ ป่ามีเสน่ห์
เออเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เอาใส่ปูเอาใส่ปู เอาใส่แฮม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 
เก่งจังเลย เออเด็กหญิงเฌอแตมเก่งจังเล
ว้าว
เอาใส่ปูปูปูก้มเลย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 
ย เออเก่งเลย
นี่
เออเก่งจังเลย
เอาไหนเอาไหน
เออ
นี่มาจ้างมาจ้างคีบแต่
เอาใส่แฮมใส่แฮม
อาติดให้ป้าหนุ่ยตัวติดให้ป้าหนุ่ยอ่ะติดให้ป้าหนุ่ยติดให้ป้าหนุ่ย
เออ
โอ้ ได้ก่อนค่ะ
เอาให้ปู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 
จ้างเนี่ยแต่
เก่งจังเลย
เนี่ยว่าหมูเนี่ย
เอาใหม่เอาให้ปูไหมมันมันมันเลยมันเลย
เนี่ยหมูเนี่ย
อันนั้นหน้ากาก
ตามปั๊มบีบเนี่ยบีบนี่ไหนบีบนี่ไหนมาจ้างเนี่ยกะ
แก จะเอา
บีบนี่
เนี่ย
บีบอีก เนี่ยมาจ้าง
เก่งจังเลย
เคสเต็มถ้าสุดเลยแหละ
เออ เออ
เอองามกว่างามกว่างามกว่า
เออ
งามกว่างามกว่า
งามก็เจ้างามกันงามกัน
งาม เออเก่งจังเล
โอ้ยให้เต็มระบายนะเต็มอ่านว่าอย่างนั้นเต็ม
ย ใส่แป้งอ๋อ
เออนะแป้งเออ
ใส่แป้ง เออ
เออเอาให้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 ทำไหม
ใส่แป้ง
สัตว์
เออสัตว์ยัง
เออ
สัตว์
ตัวเป็นอย่าง
สัตว์อะไรอ่านสิ นออานาไม่เอก
จ้า
หน้า
เออทาแป้งทาแป้งทา
รัก
เออถูกต้อง
แป้งทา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 แป้ง ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง
ไม่
นี
หนูระบายแล้วหนู่ทำเป็นหน้ากากนะเนี่ยมันเป็นหน้ากากนะ
นี่
ไหนนะ โอ๊ย อธิบายพอทำได้แล้ว
ทาแป้งปูอ่ะ
ตอนนี้ได้ยกตึง มีอะไรที่ยากยากกว่านี้ไหม
นี่นี่นี่
ทาแป้งปูมลองทาแป้งปูมลองปูมลอง
โอ้อะไร
ทาแป้งลอง
โอ้ย
ไม่ได้สิ
ดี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 
ทาแป้งลองทาแป้งลอง
เออกล้องสวยเนาะ เนาะ
เออ
เห็นจบแล้ว อ๋อ
นู่นไปเอาสีข้างนอกมาทำก่อน
เออนี่คืออะไรคะ
อืม
ฮะ เอาเอาเอาข้างนอกมาเอามาทำก่อนสีป้าหนุ่ยเอาไว้ข้างนอก
ทาแป้งปูเห็นลองลองทาแป้งลงลอง
เอาทาแป้งปูไป
ทาแป้งปูให้ปู
เอาแป้งใส่ปูหน่อย
เออติดติดกิบก่อนเอาแป้งทาตัวโอ้
เมื่อกี้ทาแป้ง เออลงหน้าลงหน้าลงหน้าเลยเจ๊หน้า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 เลย
เออเช็ดหน้ากันใส่แป้งเอาถูหน้าตัวกะ
ถูหน้าเลยถูหน้าถูหน้า
ถูหน้าปู เออ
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 ต่างสวยๆกันหน่อยอ่ะฮะ
ทำระบายสีสวย
เออ เอาเอากีบติดปูแฮม
โอ
เอาติดดูข้างไห้นเอาติดป้าหนุ่ยติดป้าหนุ่ย
ติตุยติตุย
อ่าติดป้าหนุ่ยติดป้าหนุ่ยโอ้
ติตาตุย
แต้มแต้มเอาตีตีของก้นนั่งอ่ะ
สวยเก่งมากเก่ง
อะไร ตีของก้นอ่ะ
โอ้
เลย
มานั่งเลย
โอ้
เออ